How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
เพราะว่าPISAเนี่ย มันเป็นการวัดการนำความรู้ไปใช้นะของผู้เรียน ว่าไปสามารถไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตจริงได้ จริงหรือไม่ เพราะข้อสอบที่ออกมาเนี่ย มันเป็นเชิงการเขียนเชิงบูรณาการ นะเป็นสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นมา ที่ให้เด็กต้องไปแก้ปัญหาเอาหลักการ ตรรกะเหตุผลแต่ว่าเขาจะเน้นในเชิงของคุณธรรมจริยธรรมด้วยเข้าไปแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านั้น O-NET ก็เช่นกัน O-NET ก็ให้นำความรู้ไปใช้เพราะในตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้บอกให้นำหลักการไปแก้ปัญหาในชีวิตจริงนะเพราะฉะนั้น O-NET จึงต้องสร้างสถานการณ์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเด็กนำหลักการไปคิดวิเคราะห์ เพื่อที่จะหาคำตอบที่เป็นเหตุและเป็นผลนะที่มีค่านิยมที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม แต่ O-NET ยังออกไล่ต่ำลงมากว่านั้น เนื่องจาก O-NET จะมาจับตัวชี้วัดย่อยด้วย O-NET จึงไล่ลงมาวัดความคิดรวบยอดวัดความรู้หลังคิดหลังที่เขาเข้าใจหลังที่เขาคิดเขาประเมินเขาทำด้วยแสดงว่าทั้ง O-NET นะทั้งPISAมันจึงวัดในสิ่งที่เด็กไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน นะเพราะเราสอนให้ท่องจำเนื้อหา ค่าเฉลี่ยมันจึงออกมาเป็นเรื่องที่แปลกนะคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ประเทศไทยลงทุนปีละเท่าไหร่ครับ ปีละกี่พันล้าน ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยง แต่ค่าเฉลี่ยระดับชาติอยู่ที่28 30 32อย่างเงี้ย นั่นคือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง